สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นกะลอตเตอรี่ออกแล้วขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ยายไพสุขุสุขคนเฮงๆรวยๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิพยายามลงให้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายไพค่ายากนำมัน YouTube อีกช่องนึงอยู่เนาะพี่น้อง มีอารมณ์ทำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยมีแต่ปัญหาเนาะพี่น้อง ทำ YouTube ไม่ใช่ง่ายๆนะคะพี่น้องคะขนาดผ่านแล้วก็ยังมีแนวอื่นมาแทรกมาแซงเนาะมาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางสร้างคนกี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะขยายแน่บ่ได้นะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเก้าแปดเจ็ดนะคะแล้วก็อ่าเพิ่นบอกว่าฟันสามหก สามเก้าและ หกเก้าเนาะสายไต่พี่น้องคะเด่นหกกับเก้าว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เสียงนกฮ้องต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะเนาะ มักก็ค่อยจวดเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็ผ่านไปได้นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเงินแอดโกการบ้านไทยว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นหกเนาะหนึ่งหก สามหก ห้าหก เจ็ดหกและเก้าหกนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมารีนะคะพี่น้องคะแอดมารีว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเลขเด่นคู่โต๊ดบนเนาะพี่น้องเนาะคู่บนเพิ่นบอกว่าสามห้า สี่ห้า สามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปดและสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่น้องแชมป์เนาะค่ะแม่น้องแชมป์บอกว่ามาเบิ่งยายไพสิขยายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้เด้อหนึ่งพฤศจิกาว่าซั่นมีห้าแปด หกเก้า เจ็ดแปด ห้าเจ็ดอ่าหกเจ็ด หกห้านะคะมากหลายว่าซั่นพี่น้องค่ะห้าหกเก้า ห้าแปดหกและหกเจ็ดแปดนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแม่น้องแชมป์เพิ่นว่ามันมาแง่งๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ มักกะจวดบ่มักกะพานนะคะต่อไปเลยจ้าไอ้มัมไอ้มัมมาแล้วได้พี่น้องคลิปแรกมื้อนี้ของยายไพ่ไอ้มัมมานะคะพี่น้องค่ะไอ้มัมมาเนาะ ไอ้มัมเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นงวดนี้เด่นหกกับหนึ่งนะคะเด่นหกกับหนึ่งว่าซั่น ไปมักแนวทางไอ้ไอ้ไอ้หม่ำกะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเว้าไปจมไปว่าซั่นพี่น้อง แนวทางเทิงเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าแนวทางล่างเด่นสองถ้าเก้ามาเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกสองมาสองหนึ่งสองหกสองเก้าเว้าไปจมไปอาจารย์ไก่ว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเพิ่นบอกว่าสรุปเลขเด่นสองกับเก้าเอ่อสองกับศูนย์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าศูนย์สองเก้า ศูนย์เก้าหก สองเก้าห้าและสองหนึ่งหนึ่งอาจารย์ใกล้เว้าไปจมไปว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้นกนำโชคเด้อพี่น้อง นกนำโชคว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่เพิ่นบอกว่าเอ่อแปดเก้า เก้าแปด เก้าหก เก้าห้า แปดห้า แปดหก เก้าแปดห้าและเก้าแปดหกนะคะเอาผู้ใดมักแนวทางอ่านกนำโชคนะคะพี่น้องบ่บ่ค่อยเดี๋ยวมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางนกนำโชคเนาะไผมากระจวดจาดได้นะคะมื้อนี้ยายแพทย์สิพยายามหาเลขลงให้อีกนะคะพี่น้องเนาะลงตัวนี้แล้วเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นนะคะเด่นบนมาได้ทุกหลักเนาะอ่างวดที่แล้วเด่นหาอุ้ยไม่ใช่แล้วพี่น้องยายไพเอามาผิดแล้วของของงวดที่แล้วเนาะเด่นเก่าเขาของเพิ่นเดี๋ยวสิพยายามหามาให้เนาะเพิ่นบอกว่าโดนบนตัวเดียวงวดนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งมาครบสามตัวบนนะคะศูนย์หนึ่งสี่ห้าว่าสั่นพี่น้องคะแล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่เก้าลองเบิ่งเพิ่นเน้นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่อ่าหนึ่งสี่และหนึ่งห้านะคะเอามากระจวดจาดเด้อพี่น้องเด้อไผว่ากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปสามตัวเทิงนะคะพี่น้องคะสรุปสามตัวเทิงของเอรัชนกอ่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแขนๆเด้อ ห้าเก้าหกว่าสั้นสรุปสามตัวเทิงของเอรัชนกนะคะให้มากระจวดจาดของเพิ่นได้นะคะเนาะ เอรัชนกนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นให้มานะคะ เด่นตัวเดียวมาได้บนล่างได้พี่น้อง สูตรนี้มาได้บนล่างเนาะ มากระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ชอบกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยนะคะ เพิ่นบอกว่าเก้าว่าสั่นต่อไปเลยจ้า เอาเก็บมาสองเทืออันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไก่แก้วว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสองตัวเดียวแขนเขียนฟันหาสองกับเก้าสองนะคะ ส่วนเจ็ดสองกับแปดสองเป็นตัวรองนะคะอ่ามักตัวใดก็จวดจาดว่าไปได้เลยเนาะค่ะพี่น้องยายไพ่ทำเลขยายไพ่ลงให้แล้วบ่พี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดรวยอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าชุดรวยหนึ่งหกศูนย์ว่าสั่นพี่น้องค่ะหนึ่งหกศูนย์มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะชุดรวยอาจารย์กรกาฬสินธุ์ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเอาเลขดับล่างของพี่ตูนเด้อพี่น้องดับล่างพี่ตูนพี่น้องคะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางเลขดับของพี่ตูนเนาะ อ่า YouTube ช่องหน่อยอย่าพยายามมาในโลกนะคะบ่ว่าตำลาวหรือว่าตำไทยนับจากมื้อนี้ไปนะคะมื้อใดอ่ กลับขึ้นมาโอเคเดี๋ยวยายไพ่ลงให้นะพี่น้องเนาะเนาะค่ะเนาะประกาศได้สำหรับผู้ใดรอแนวทางตำลาวนะคะส่งเอ่อสิบ่ได้ลงนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ว่าว่าไปก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ช่องน้อยยายไพ่ยังมีปัญหาอยู่เนาะเอาแคปแนวทางของพี่ตูนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องค่ะอาจารย์เล็กสมศักดิ์บอกว่างวดนี้เด่นศูนย์ได้พี่น้องเน้นแปดหกศูนย์ หกศูนย์ห้าเนาะอ่าเพิ่นฟันหกศูนย์กับศูนย์ห้านะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์แอดเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของอาจารย์ต้อยนะคะแล้วแล้วก็แนวทางอ่าของแอดไต่ฟ้าเนาะมาจับมาร่วมกันสองโสดนะคะสองตัวชนกันมาค่ะมามาได้บนรางล่ะพี่น้องแย่ไพ่แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางของมาได้บนรางนะคะมันบอกว่าแปดเก้ามีบ่มีส่วนได้เพราะว่าสองเจ็ดจะเป็นเลขดังนะพี่น้องเนาะ สองเจ็ดจะเป็นเลขเลขดังนะคะพี่น้อง มากระจวดน้ำเพลินได้เด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดการ์ตูนหรือแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เพิ่นให้มานะจ้าเด่นบนสองตัวบนอ่าศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งหกเอามักอีหยังกับว่าไปตามสูตรเพิ่นจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างนะอ่างวดที่แล้วดับแปดมาศูนย์ศูนย์มาสั่นเอรัชนกแล้วว่างวดนี้นะคะเอรัชนกเราดับสี่ สี่บ่มาล่างมาสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าสำหรับแนวทางของเอรัชนกเนาะคันผู้ใดมักสี่ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรตัวนั้นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขอ่าสิบหน่วยบนนะคะสิบหน่วยบนแอดรัชนกตัวเดียวนะคะงวดที่แล้วอ่าสองกับสามมาสั่นพี่น้องมาสามมาสองน้องงวดนี้ห้ากับหกก็สั่นฟันหกหกมาหลักหน่วยบนนะท่านนะที่เพิ่นฟันมาเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อ เป็นแนวทางสูตรนี้ของแอดแสงเดือนเนาะค่ะสองตัวล่างเด่นสองตัวล่างพี่น้องจ้าแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกอนเกมเนาะ เอ่อ แอดกอนเจมเราบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดกอนเจมเราให้มาเราบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่หนึ่งสามศูนย์ หกเอ่อสี่หกสองเนาะจ้าเพิ่นน่าจะเน้นเพิ่นบอกว่าเน้นสามศูนย์กับสี่หกเนาะสำหรับแนวทางของแอดกอนเกมไผมักแนวทางแอดกอนเกมก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อ เป็นแนวทางของเอ่อเพิ่นบอกว่าสทวเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ามาครบสามตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วผิดเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะ เพิ่นให้มาเนาะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เอ่อดับเก้ากับศูนย์เพิ่นว่าดับเก้ากับศูนย์เนาะจ้าพี่น้องเอาเจ็ดตัวเพิ่นสอสุอ่าสทวว่าซั่นพี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นมักกะจวดบ่มักกะพานเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางผีน้อยให้โชคเนาะ ยายไพ่จะมาปิดท้ายด้วยแนวทางผีน้อยให้โชคเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าหามาเดี๋ยวลงให้ใหม่อีกเนาะพี่น้อง เด่นเก้าว่าสั้นเพิ่นว่าสามตัวเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าแปดเนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นเน้นเก้าแปดเนาะ ส่วนเก้าหกเก้าสามเก้าสี่เก้าอ่าเก้าหนึ่งเก้าแปดเพิ่นเพิ่นเน้นเก้าแปดนะคะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องคะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า